ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆที่รักการปลูกทุกท่านค่ะ วันนี้อิ๋วจะมาไขข้อข้องใจนะคะ เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเลยว่าพืชผักในสวนจำพวกพืชกระถางเนี่ยเห็นพี่อิ๋วทำแล้วมันแบบไม่มีใบพรุนเลยค่ะไม่มีใบพรุนเลยแล้วก็สวยงามพี่อิ๋วทำยังไงเห็นบอกว่าไม่ใช้สารเคมีมันจริงหรออะไรประมาณนี้นะคะอิ๋วจะมาไขข้อข้องใจแล้วก็จะขออนุญาตเล่าสู่เพื่อนๆฟังแล้วก็แชร์ประสบการณ์นิดนึงนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในสวนนี่ถ้าไม่ทำจริงๆมันจะบอกไม่ได้เนาะ เอ่อ เป็นประสบการณ์โดยตรงแท้ๆเลยนะคะสำหรับการ ปลูกไม้กระถางเนี่ยเป็นเรื่องที่ ยากนิดนึงสำหรับตัวอิ๋วเองนะคะคนอื่นที่เคยปลูกมานานแล้วอาจจะเป็นเรื่องง่ายนะคะแต่สำหรับอิ๋วแล้ว การปลูกไม้กระถางเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกที่ลงเยอะๆนะคะเพราะว่า เพิ่งได้กลับมาอยู่ในเมืองเพิ่งได้มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเต็มๆตัว เมื่อเดือนสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะเพิ่งได้ลงทุนไปเต็มที่ประมาณนี้ก่อนหน้านี้จะทำสวนนะคะทำสวนเกษตรผสมผสานปลูกเองขายเองอยู่ที่ยโสธรนะคะพื้นที่สามไร่นะคะเพื่อนๆที่เคยติดตามผลงานของอิ๋วใน อิ๋วชวนปลูกตั้งแต่แรกๆเริ่มเริ่มเดิมทีมานะคะก็จะเห็นพัฒนาการนะคะช่วงนี้สุขภาพไม่ดีก็เลยมาอยู่บ้านในเมืองนะคะ ก็เลยต้องหาเรื่องปลูกผักไว้กินเองนะคะเพราะว่ามันจะได้ปลอดภัยนิดนึงคุณสามีชาติที่แล้วคงจะเป็นแบบ หนอนกับชาติมาเกิดนะคะกินผักเก่งมาก ก็เลยจำเป็นจะต้องปลูกไว้กินเองนะคะเพราะว่า มันจะปลอดภัยด้วยแล้วก็ประหยัดด้วยอะไรประมาณนี้นะคะเอาละอิ๋วจะมาพาเพื่อนๆดูว่า ทำยังไงพืชผักในสวนถึงปลอดภัยไร้แมลงนะคะ อิ๋วทำยังไงเป็นหลักนะคะอิ๋วเตรียมของไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะวันนี้จะนำเสนอในเรื่องของ เอ่อน้ำหมักปลานะคะนี่เอาให้ดูเลย น้ำหมักปลาใช้เป็นประจำนะคะ เอ่อไม่กี่อย่างอิ๋วใช้ ใช้ไม่กี่อย่างมีน้ำหมักปลาแล้วก็มี น้ำไอ้ ข้าวข้าวเสียค่ะเรากินข้าวไม่หมดเศษอาหารเลยประมาณนี้ค่ะเป็นมิกอะเป็นรวมอะค่ะอิ๋วจะเอาใส่น้ำตาลแล้วก็เอาใส่น้ำแล้วก็เอาเอาเศษอาหารใส่อะค่ะอันอันนี้คือจะใช้ตลอดนะคะแล้วก็เป็นเป็นตัวน้ำหมักปลานะคะ เเวลาเขาจะ เอ่อ เร่งการเจริญเติบโตหรือช่วงกำลังออกดอกอิ๋วจะใช้ตัวนี้นะคะและตัวนี้ก็คือไอ้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะอันนี้จะใช้รดเป็นประจำทุกอาทิตย์เพื่อไม่ให้เขาเกิดโรคอะค่ะให้เขาแข็งแรงเนาะอันนี้ในส่วนของน้ำหมักปลา แม่บ้านสายประหยัดนะคะอิ๋วจะบอกวิธีนิดนึง คือ เราไม่จำเป็นจะต้องไปหา ปลาแบบมาเยอะๆ แล้วก็มาทำเยอะๆถังใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นนะคะ คือเราอยู่ในเมืองเรามีเนื้อที่เท่านี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม่เยอะนะคะ แล้วก็คงจะไม่ค่อยจะมีแบบ ไม่ต้องไปลงทุนเยอะ เพราะว่าเรา ทำแล้วมันใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้แค่ช้อนช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่งก็ได้เกือบครึ่งสวนแล้วประมาณนี้ค่ะ เราเราเลยไม่จำเป็นต้องใช้เยอะไม่ไม่ต้องลงทุนมากว่างั้นเถอะนะคะ อันนี้ของอิ๋วเนี่ยที่จะเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนี่คือทำไว้แล้วสองเดือนนะคะ คือได้มาจากปลาซาบะนะคะอิ๋วซื้อมาทอดนะคะ ซื้อปลาซาบะแช่แข็งมาสองตัว ตัวละสิบกว่าบาทนะคะอิ๋วก็เอามาหั่น แล้วก็เอา เอาเนื้อมันไปทอดกินนะคะ เอาส่วนหัว ส่วนพุง แล้วก็ส่วนเลือด เลือดที่เขาไหลออกมาอยู่ที่เขียงนะคะ อิ๋วก็จะกวาดรวมๆกันลงไปในในโถนี้นะคะ เอ่อ สองหัวเนาะสองหัวสองพุง แล้วก็เลือดนะคะ อยู่ในนี้ พอเอาใส่ปั๊บแล้วอิ๋วก็จะเอาน้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆน้ำตาลทรายอะไรก็ได้นะคะ ทรายดำเอ้ยทรายแดงทรายขาวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้เป็นแบบมีความหวานนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ใช้น้ำตาลทรายเพื่อนๆจะใส่ไอ้ ที่เขาใช้กันทั่วไปกากน้ำตาลนั้นก็ได้ค่ะเพราะว่ามันมันจะเป็นอาหารจุลินทรีย์เพื่อให้ให้จุลินทรีย์เขากินให้เวลาเขาทำงานเขามีอาหารกินด้วย มันก็จะไม่เน่าไม่เหม็นนะคะเขาจะมีการ เอ่อ จุลินทรีย์ทำงานในปลาในธรรมชาติเนี่ยค่ะไอ เวลาเขาได้กินน้ำตาลเขาจะไม่เหม็น เขาไม่ไม่ เขาขี้ออกมาเขาขับถ่ายออกมานะคะไอเขากินเขาจะมีน้ำตาลกินแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะผ่าน กระบวนการยังไงอะ จุลินทรีย์มันจะมีหลายตัวทั้งตัวที่กินเพื่อไม่ให้มันเหม็นมันอะไรไม่ให้เกิดแก๊สเกิดอะไรด้วยนะมันมีหลายๆอย่างอะค่ะในส่วนของจุลินทรีย์เนาะให้เขาทำงานไป อิ๋วเอาไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเอาหัวปลานี่ใส่ลงไปเนาะแล้วก็เอาน้ำตาลทรายสัก ช้อนหนึ่งโรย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 เฉยๆนะคะแล้วก็ปิดฝาให้แน่นเลยแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ แล้วก็นั่งมองเขาเวลาเราทำกับข้าวอะไรไปก็พอนี้มันใสๆเนาะที่แรกมันใสๆนี่อันนี้อิ๋วไม่ได้เขย่าเลยนะคะ ไม่ต้องเขย่าไม่ต้องแตะไม่ต้องต้องไม่ต้องทำอะไรเขาทั้งนั้นนะคะเราคอยแอบมองที่แรกมันก็จะเป็นหัวปลานอนนิ่งอยู่ในนั้นนะคะ สองเดือนผ่านไปเพื่อนๆดูเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยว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  เพื่อนๆดูค่ะ สองเดือนผ่านไปจากที่เป็นหัวปลานอนนิ่งอยู่ค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ กลิ่นไม่มีความเหม็นเลย แต่ว่าจะเป็นกลิ่นคล้ายๆ กลิ่นน้ำปลานะคะ เพื่อนๆ กลิ่นน้ำปลา กลิ่นน้ำปลา กลิ่นน้ำปลาร้าอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเทลงถ้วยให้เพื่อนๆดูชัดๆนะคะ อันนี้คือสองเดือนผ่านไปนะคะ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องเขย่า ไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ง่ายๆ สบายๆ ถ้าเพื่อนๆมีเยอะกว่านี้ก็ใส่น้ำตาลเพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่านี้นะคะ เอาเทดูนะคะ มันจะมีส่วนไขมันส่วนอะไร นี่สองหัวจะได้เท่านี้นะคะ เหมือนเหมือนน้ำปลาร้าเลยไหมคะ จากที่แบบว่ามีแค่หัวเนี่ยมันจุลินทรีย์เขาย่อยสลายไอ้นี่ไปเองเห็นไหมคะเพื่อน มันจะเป็นน้ำกลายเป็นน้ำไปเอง ไม่มีเนี่ยเหลือก้างนิดๆหน่อยๆไหมคะแปลกมากจุลินทรีย์นี่เก่งมากๆเลย เหลือเป็นหัว ตรงหัวตรงหน้าผากเขานิดนึงเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้วิธีใช้นี่อิ๋วก็จะใช้เป็น เพราะว่าพืชในสวนของอิ๋วส่วนมากจะเป็นไม้กระถางนะคะเพื่อนๆ จะอยู่ในกระถางอยู่ในกล่องโฟมอยู่ในถุงดำเนาะเวลาใช้อิ๋วจะใช้เอาใส่ช้อนตัก หนึ่งช้อนโต๊ะอิ๋วจะใส่เนี่ยเหยือกประจำของอิ๋วเนี่ยค่ะ น้ำประมาณครึ่งลิตรนะคะอิ๋วก็จะเดินหยอดไปทั่วสวนเลย หยอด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 ไปแต่ละต้นละต้นไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวไปหยอดให้ดูเลยนะคะ ที่ทำทำไมจะต้องหยอด เพราะว่า ไม้กระถางเนี่ย ถ้าใส่บัวรดน้ำ รดเพื่อนๆนึกสภาพมันก็จะลงมั่งไม่ลงมั่งส่วนมากก็จะได้ใบนะคะ ที่รากจะได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าเราหยอดอย่างนี้เพื่อนๆหยอดนิดเดียว ประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ นิดเดียวไม่ต้องเยอะเนี่ยค่ะต้นละประมาณช้อนโต๊ะค่ะ หยอดอย่างนี้ทุกต้นทุกต้นไปเลยนะคะให้รากเขาได้โดยตรงนี่อย่างนี้นะคะ ให้ทั่วไปหมดเลยแล้วจากนั้นก็ค่อยรดน้ำเพื่อนๆจะเป็นสายยางหรือฝักบัวอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะพวกน้ำเปล่าอ่ะเพื่อนๆก็ลดไปตามปกตินะคะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะได้ได้ครบหมดเลยโดยที่แบบน้ำหมักของเราจะไม่หกเรี่ยราดนะคะสายประหยัดต้องมาแนวนี้แต่ถ้าเพื่อนๆมีเป็นแปลงเป็นอะไรที่แบบเยอะๆไม่ได้เป็นถุงเล็กๆแบบนี้เพื่อนๆก็ใส่ฝักบัว นะคะใส่ สักครึ่งแก้วอะค่ะ ก็คือจะปริมาณเยอะหน่อยเนาะไอ้ที่ที่เราหมักเองอะ อืมถ้าเกิดว่าพื้นที่ใหญ่ๆเพื่อนๆก็หาปลามาหมักเยอะๆกว่านี้หน่อยมันมันก็จะมีเยอะกว่านี้เพื่อนๆก็ใส่ปริมาณ ครึ่งแก้ว ต่อน้ำหนึ่งฝักบัวน้ำสิบลิตรอะค่ะ หรือใส่ในคุถังตักราดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะใส่เยอะปริมาณเยอะขึ้นมาหน่อยแล้วเพื่อนๆก็สังเกตพืชผักของเราเอานะคะถ้าเขาตอบสนองดีเจริญงอกงามดีใบเขียวเงาดีก็ใส่ประมาณเท่านั้นก็พอนะคะแต่ว่าก็ทำบ่อยๆเอาสัก สามสี่ วันก็ทำครั้งหนึ่งนะคะอันนี้พืชเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะเหมือนอยู่อย่างเงี้ยเลยแมงไม่รบกวนนะคะเพราะว่าในน้ำหมักปลาเนี่ยค่ะ เพื่อนๆน้ำหมักปลาเนี่ยเพื่อนๆเคยเห็นเอกชน เขาเอามา ประกาศขายไหมคะเขาจะมีนักลงทุนหัวใสประกาศขายน้ำหมักปลาส่วนมากจะเป็นปลาทะเลเนาะน้ำหมักปลาทะเลน้ำหมักเลือดปลาทะเลมีคุณสมบัติอย่างนั้นอย่างนี้นะคะก็ตามนั้นเลยคุณสมบัติของเขาเป๊ะๆตามนั้นเลยนะคะอันนั้นเขาก็จะเอามากรองดีๆทำสวยๆติดฉลากสวยๆใส่บรรจุภัณฑ์สวยๆแล้วก็มาขายให้เราค่ะอันนั้นก็คือเนื้อในนี่ก็คือเหมือนกันกับที่อิ๋วทำนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าเกิดว่า มีทรัพย์หน่อยขี้เกียจมายุ่งยากเพื่อนๆก็หาซื้อเสิร์ชหาได้เลยค่ะน้ำหมักปลาทะเลอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะขึ้นมามีหลากหลายยี่ห้อให้เพื่อนๆเลือกอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาทางสายอิ๋วนี่คือแบบเราทำกับข้าวเนาะเรามีหัวปลาเหลือดีกว่าเราจะทิ้งนะคะเราก็โรยน้ำตาลสักหน่อยใส่ขวดโหลปิดฝาไว้นะคะทำทีไรก็ทำไว้เป็นขวดเป็นขวดเป็นขวดไว้นะคะแล้วพอเขาละลายละลายแบบนี้แล้วเราค่อยเอามาตักรดน้ำรดต้นไม้นะคะ เอ่อเพราะว่าพอจุลินทรีย์เขาทำงานแล้วเขา เขาสกัดให้เราเรียบร้อยแล้วสารอาหารใน เอ่อเนื้อปลาพวกนี้นะคะ เขาจะ เอ่อออกมาในรูปของ โมเลกุลอะมิโนอะไรต่างๆที่มันเล็กๆที่แบบว่าพอ พอราดลงไปพืชสามารถกินได้เลยนะคะราดลงไปรากรากดูดกินได้เลยและโดนใบใบก็ ดูดกินได้เลยเพราะว่า ต้นไม้นี่เขาจะกินทั้งทางรากและทางใบเนาะมีปากใบมีทางรากประมาณนี้ค่ะเขากินได้สองทางนะคะ ถ้าเราเน้นลงที่รากเขาก็จะกินที่รากนะคะอันนี้ คุณสมบัติของเขาก็คือเร่งการเจริญเติบโตในพืชระยะต้นนะคะ เราปลูกใหม่ๆเราก็สามารถเอารดราดได้นะคะ ทีนี้เนี่ย คุณสมบัติอีกตัวหนึ่งก็คือเขาจะมาช่วยเร่งดอก เร่งการเกิดดอกนะคะ เพื่อนๆดูพริกอิ๋ว นะคะ ดอกดกนะคะ ติดดอกดี อันนี้ล้วนมาจากน้ำหมักปลานะคะ แล้วก็ส่วนฮอร์โมนอย่างอื่นมันก็จะเป็นธาตุอาหารอื่นๆที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ในส่วนของการเอ่อเร่งดอกเนี่ย เจ้าตัวน้ำหมักปลาเนี่ยค่ะ มันแน่นอนมากๆนะคะ เขาจะมีคุณสมบัติทางทางการแบบเร่งให้ออกดอกเยอะๆ เป็นทุนอยู่แล้วนะคะ เอ่อ แล้วก็ สารอาหารอีกตัวหนึ่งก็คือเขาจะไป เอ่อ สร้างภูมิคุ้มคุ้มกันโรคนะคะ ไม่ให้เกิดโรค ไปสร้างทำให้เซลล์ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ พืชที่แข็งแรงใบเขาจะเงา จะเงางามนะคะ เอ่อ มันจะแข็งแข็งเพื่อนๆ มันจะไม่อ่อนปวกเปียกเหมือนพวกที่เร่งด้วยยูเรียหรือเร่งด้วย เอ่อ ฮอร์โมนที่เขาทำมาชนิดอื่นๆนะคะ เอ่อ เขาจะแข็งแรง ใบเขาจะแข็ง แล้วพวก หนอนพวกเพลี้ยอะไรต่างๆเนี่ย เขามาแทะกินบางทีแทะลำบากเขาขี้เกียจแทะเขาก็ไปหากินต้นที่อ่อนแอนะคะ จะสังเกตว่าต้นไหนที่อ่อนแอปวกเปียกก็จะโดนหนอนโดนเพลี้ยเล่นงานนะคะ แต่ถ้าเราทำดีๆดูแลเขาดีๆ นะคะ เขาแข็งแรง เพื่อนๆจะ ไม่ต้องมีปัญหาเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งส่วนเรื่องหนอนนี่หนอนนี่จะป้องกันโดยการแบบเดินเก็บเอาเช้าๆเดินหานะคะ พอเราเห็นปั๊บเรารีบจัดการ เขาจะไม่มีโอกาสได้กินเนาะ ถ้าเรารู้เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยคือยืนยันได้ว่าไม่ได้ฉีดยานะ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ เพราะว่าเราเราเอาปลูกไว้กินเป็นหลักค่ะ มันจะโตไม่ทันด้วยเนี่ย คุณสามีกินทุกวันเลยนะคะ ปลูก งามไม่ทันใจเลยต้องได้รีบถอนกินแล้วนะคะ นี่ ดูง่ายๆจากนี้เลยค่ะ อันนี้คือประสบการณ์ตรงของอิ๋วนะคะ ที่ใช้มาตลอด เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ ทำแบบนี้มาตลอดนะคะ เอาละค่ะ พอรู้ประโยชน์อย่างนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆหามาทำ หามาทำเลย ถ้าใครไม่มี เอ่อ เวลาทำ เป็นแบบสายเร่งด่วนจะซื้อมาใช้ก็ไม่ผิดนะคะ อุดหนุนเอกชนเขาก็ได้นะคะ เอ่อ แต่ของอิ๋วนี่คือ ส่วนมากนานๆจะซื้อปลามากินที อิ๋วก็เลยมี มี มีไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่แบบว่าเดินตลาดสดบ่อยๆอะค่ะ เพื่อนๆแผงปลา แผงปลาที่เขาขายปลาดุกปลานิลอะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะนั่งชำแหละปลานะคะ แล้วเขาจะทิ้งในส่วนของ เอ่อ เกล็ดปลาหัวปลาพุงปลาอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาจะทิ้งนะคะ เพื่อนๆสามารถไปขอเขาได้นะคะ เขาก็จะมัดใส่ถุงไว้แหละ วางทิ้งไว้ เอ่อ อยู่กับพวกขยะค่ะ ขยะที่เขาทิ้งตอนเช้าน่ะ ไป ไป ไปถามเขาเลย บางคนเขาใจดีเขาจะใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้ เพื่อนๆไปยกมาได้เลยนะคะ แล้วก็คำนวณน้ำตาลใส่ให้มันเหมาะสมอะค่ะ คือกะว่าให้จุลินทรีย์กินแล้วมัน มันจะ ให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีไม่ เขากินทั่วถึงมันจะไม่เหม็นนะคะ น้ำหมักที่ดีทั้งทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าเปิดออกฝาถังออกมาแล้วมีกลิ่นเหม็นเพื่อนๆสามารถเติมน้ำตาลเข้าไปนะคะ อันนั้นคืออาหารจุลินทรีย์ไม่พอนะคะ มันเลยเกิดมีกลิ่นเหม็นนะคะ ไม่ใช่เน่าเสียนะคะ พอเพื่อนๆเติมน้ำตาลเข้าไปนะคะ ได้ความหวานจากน้ำตาล จุลินทรีย์เขากินอิ่มนอนหลับเขาจะไม่เน่าไม่เสีย แล้วเขาก็จะไม่เหม็นนะคะ เพื่อนๆจำไว้เลย ถ้าเปิดออกมากลิ่นเหม็นรุนแรงเพื่อนบ้านร้องเรียนประมาณนี้เพื่อนๆต้องรีบหาน้ำตาลมาใส่อะค่ะ น้ำตาลชนิดไหนก็ได้ใส่เข้าไปนะคะ แล้วกลิ่นจะหายไปค่ะเพื่อนๆจำไว้เลยนะคะ เพราะว่าอาหารจุลินทรีย์คือแป้งกับน้ำตาลนะคะเพราะเรารู้แค่นี้เรารู้ใจเขาแค่นี้ รับรองเรื่องอน้ำหมักอะไรทั้งหลายเนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆสายประหยัดควรหามาทำนะคะ สายประหยัด มันจะ สามารถทำปุ๋ยขึ้นมาใช้เองได้เนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เพราะว่า พวก ปุ๋ยพวกฮอร์โมนต่างๆเนี่ยที่เราสามารถทำเองได้ทำได้ก็ดี ถ้าทำไม่ได้ก็ซื้อเขามันก็จะเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายนะคะ อ่าโอเคค่ะ ก็จะ คลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ในเรื่องของการทำน้ำหมักปลาและก็การนำมาใช้แล้วก็ประโยชน์ของมันนะคะ คลิปวิดีโอหน้ามีเรื่องอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมนะคะ ฝากติดตามผลงานของอิ๋วชวนปลูกด้วยนะคะ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ